สวัสดีจ้าแม่แม่จ๋าคลิปนี้นะคะนางเพิ่นจะพาแม่แม่มา วัดขนาดใส่ลวดปากตะกร้าของเรานะคะ วัดขนาดใส่ลวดปากตะกร้าของเราค่ะ เพราะว่ามีแม่แม่หลายคนค่ะ มีแม่แม่หลายคนเลย ถามนางเพิ่นเขามาว่า วัดขนาดใส่ลวดปากตะกร้าแบบใดนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าใส่เงินรุ่นฟักทองค่ะ เป็นตะกร้าใส่เงินรุ่นฟักทองขนาดกลางนะคะ มาเบิ่งวิธีวัดลวดใส่ปากตะกร้าของนางเพื่อนค่ะ และก็ให้แม่ๆไปทำตามนะคะว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รับประกันเลยว่าจะไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าทำตามคลิปนี้ค่ะ วิธีวัดนะคะก็คือจะมีสายวัดหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็วัดรอบปากตะกร้าของเรานะคะ นี่นะคะให้แม่ๆเฮ็ดแบบนี้เลย เอาสายวัดมาวัดรอบปากตะกร้าของเราค่ะ แล้วก็ให้เส้น เส้นเลยกันมาอีกประมาณ ประมาณสอง สองข้อมือของเราค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณสองข้อมือของเรา หรือเลยกันมาอีกประมาณห้าเส้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปากตะกร้า ใส่เงินรุ่นฟักทองนะคะ ขนาดกลางนะคะก็จะตัดความยาวอยู่ที่หกสิบหกเซนค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่หกสิบหกเซนนะคะ ดึงให้ตึงนะคะพี่น้องคะ ดึงให้ตึงรอบปากตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเลยมาอีกประมาณห้าเซนค่ะ แล้วก็ตัดลวดตามที่เฮาวัดได้นะคะ ก็คือตัวนี้น้องเพื่อนจะตัดอยู่ที่ หกสิบหกเซนนะคะ จะตัดอยู่ที่หกสิบหกเซนค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าตัดที่หกสิบหกเซนจะพอดีไหม นะคะ นี่นะคะก็คือ ตัดลวดมาแล้วค่ะ ตัดความยาวหกสิบหกเซนตามที่เราวัดปากตะกร้านะคะ นี่นะคะ น้องเพื่อนจะตัดหกสิบหกเซนพอดีค่ะ แล้วก็จะมาทำการขดลวด อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ไกลมือคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลวดเบอร์ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ใช้ลวดเบอร์สิบเอ็ดค่ะ บางคนอาจจะมองว่าลวดเบอร์สิบเอ็ด เส้นใหญ่ไปบ่นะคะ เส้นใหญ่เกินไปไหม บ่ใหญ่เกินไปค่ะพี่น้องคะ ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เพราะว่าอย่างที่ค่ะ ปากตะกร้าใส่เงินของเฮานะคะ ตะกร้าใส่เงินต้องรับน้ำหนักค่ะ ต้องรับน้ำหนักจากเหรียญที่เฮาใส่ ในฝาของตะกร้าค่ะ ไม่ใหญ่นะคะ นี่ ได้แล้วเรียบร้อย ดึงออกนิดหน่อยค่ะ ดึงออกนิดหน่อย จัดทรงนะคะ แล้วก็เอามาใส่ตัวตะกร้ากันเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะใส่ให้เบิ่งนะคะว่าตัดขนาด หกสิบหกเซนจะพอดีไหม ก็เอามาใส่ลองดูเลยจ้า จะเฮ็ดให้แม่ๆเบิ่งนะคะว่าถ้าตัดขนาดเท่าที่นางเพิ่นบอกจะพอดีบ่นะคะ ปากตะกร้าใส่เงินฟักทองนี่จะใส่ยากกว่าปากตะกร้ากลมแบบที่เราเฮ็ดธรรมดานะคะ จะใส่ยากกว่าปากตะกร้ากลมที่รุ่นที่ถือไปวัดนะคะ เพราะว่าตัวนั้นปากจะบาน ตัวนี้ปากจะออมแน่นะคะ ก็จะใส่ยากแน่จักหน่อยค่ะ ถ้าใส่ลวดเบอร์น้อยกว่านี้จะเฮ็ดให้ปากตะกร้าของเราหลวมนะคะ จะทำให้ปากตะกร้าของเราหลวม แล้วก็เวลาใส่เหรียญจะรับน้ำหนักบ่อยู่นะคะ จะรับน้ำหนักไม่อยู่ค่ะ พอใส่แล้วก็กดนะคะ จัดทรงให้ปากตะกร้าของเราค่ะ นี่นะคะ ขนาดที่นางเพื่อนวัด หกสิบหก เซน แล้วก็เผื่อมาอีกประมาณ ห้า เซนค่ะ จะได้ประมาณ ห้า เซนนี่นะคะพี่น้องค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อแม่ๆค่ะ แม่ๆค่ะ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นางเพื่อนในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า